ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำวิธีการ ตั้งค่านะครับของแอป และก็เป็นการเซตระบบนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้มานะครับ eWeLink นะครับ ดาวน์โหลดมาเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมเปิดหน้าจอก่อน ของผมเนี่ยเป็นการสมัครไปแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมจะออกจากระบบให้ดูก่อนนะ เนี่ยถ้ายังไม่ ไม่ได้เคยสมัครเลยนะครับ มันจะมาหน้าตานี้ก่อน ให้เราเลือก Thailand นะครับ T เอาตกภาษาอังกฤษ Thailand เสร็จปุ๊บ นะครับ เราก็มาที่สมัครผู้เข้าใช้งาน สร้างผู้ใช้งานเนี่ยแหละ แล้วก็เป็น Thailand ปุ๊บ เราก็กดถัดไป ก็ใส่อีเมลของเรา ใส่อีเมลเสร็จปุ๊บ นะครับ เขาก็จะให้เรายืนยันตัวตนในอีเมลของเราก็ส่ง ส่ง ไปดูรหัสในเมล ดูรหัสในเมลเสร็จก็มากรอกสมัคร user ได้เลยนะครับ สมมุติว่าเราสมัคร user เสร็จแล้วปุ๊บ นะครับ สมัคร user เสร็จแล้วเราก็จะเอามากรอกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมกรอกก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผมเสร็จแล้วเราเข้ารหัสเสร็จแล้วปุ๊บของลูกค้าจะเป็นหน้าจอโล่งๆนะครับ ของผมมีการเพิ่มกล้องไปแล้ว แล้วก็ตัวบอร์ดนี่จะเป็นตัวออฟไลน์อยู่ นะครับ เราก็กดเพิ่ม วิธีการ search หานะครับ วิธีการจับคู่เราเลือกกันนี้ครับ เพิ่มอุปกรณ์นะครับ เราต้องเปิด Wi-Fi ไว้ด้วย เปิด Wi-Fi เสร็จปุ๊บ เราก็ใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านของ Wi-Fi ตรงนี้ให้สำเร็จ เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดถัดไป โดยที่ในระหว่างการกดถัดไปเนี่ย เรามาที่ตรงนี้นะครับ เรามากดคลิก ตัวบอร์ดเนี่ยครับ ค้าง ค้างยังไงจนกว่าไฟจะกระพริบรัวๆนะครับ มันจะกระพริบหนึ่งครั้ง กระพริบสามครั้ง แล้วก็กระพริบต่อเนื่อง นะ อันนี้เพื่อพริบต่อเนื่องนะครับ เขาก็จะทำการหา Wi-Fi นี่ก็จะค้นหาไปเรื่อยๆ เพื่อความให้แน่ใจอย่าลืมนะครับ เราต้องเชื่อม Wi-Fi สองจุดสี่ เท่านั้นนะครับ ถ้าเชื่อมได้แล้วเดี๋ยวเขาจะทำมา ทีละขั้นทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนตรงนี้นะครับ น่าจะหาไม่เจอรอบแรก เราก็ลองหาใหม่ เราวางไว้ก่อน หานานอยู่
จ้างคนตัดต่อไหม
ค่อนข้างหายากนิดหนึ่ง
ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ระหว่างการถ่ายทำนี่อยู่ที่อากาศหนาว เสียงดังด้วย
อ่ะ ถ้าสมมุติว่าบอร์ดดับไปเราต้องกดอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวกดใหม่ ให้อันนี้เป็นสามครั้ง พิมพ์รัวๆก็จูนใหม่ อ่ะนี่ก็ดึงข้อมูลได้นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ชื่อชื่ออุปกรณ์ เราก็ตั้งชื่อที่เราต้องการตรงนี้แต่นี้เดี๋ยวผมไม่ได้ตั้ง เอาเอาลบไปหมดแล้ว กดสำเร็จอ่ะ อุปกรณ์ก็จะขึ้นอยู่ข้างบนนี่ นะครับ แล้วเราก็เข้าไปตั้งค่าตรงนี้เพิ่มครับ ตัวหน่วงเวลาครับเปิด นะครับก็จับเก็บ นะครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับก็เปิดปิดผ่านมือถือเรียบร้อยแล้ว เปิดครั้งหนึ่งก็เกิดครั้งหนึ่งก็หยุดครั้งหนึ่งก็ปิด นะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะแนะนำวิธีการแชร์ให้บุคคลอื่นใช้ด้วยกันได้นะครับหรือแชร์ในครอบครัวของเราแต่ทุกครั้งที่แชร์ก็ต้องสมัคร user เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปนี้